เอ้า สวยครับ มาแล้วเก็บสามเก็บสามไปเลยแล้วกันนะครับ เก็บสี่ครับเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโน้ต Tuanote นะครับวันนี้นะครับเรากลับมากันอีกแล้วนะครับกับเจ้า FAMAS นะครับซีรีส์นี้บอกเลยว่าดูเดือดมากนะครับกับเจ้า FAMAS เป็นปืนหนึ่งที่เกรียนมากๆนะครับก็ตอนนี้ก็ยังคงเกรียนอยู่นะครับแต่วันนี้นะครับเราจะไม่เล่น FAMAS Gen หนึ่งนะครับเราจะเล่นเป็น FAMAS Platinum นะครับบอกเลยว่าเอ่อดีกว่า Gen หนึ่งเนี่ยนะครับหลายอย่างมากนะครับก็แตกต่างจากลูกกระสุนแล้วนะครับ Gen หนึ่งเนี่ยนะครับจะมีลูกกระสุนแค่ สามสิบ นัดนะครับนี่เลย <laughs> นะครับแล้วก็ คือแค่ สามสิบ นัดเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถือว่าเกรียนแล้วนะแต่ FAMAS Platinum นะครับลูกกระสุนสามสิบห้านัดนะครับแล้วก็ลั่นรัวด้วยนะครับอืมเอาละครับทุกคนจะเกรียนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเจ้า FAMAS Platinum เนี่ยนะครับกระสุนสามสิบห้านัดเนี่ยไปลุยกันนะครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ FAMAS นี้นะครับถ้าเกิดใครเอ่อใครเล่นเกม SF มานานๆนะครับจะรู้ว่าเจ้า FAMAS นี้ได้มาจาก เอ่อการที่ได้จากโค้ดมานะครับในเซเว่นนั่นเองนะครับทุกคนในเซเว่นนะ เออนะครับใครทันก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับกับเจ้า FAMAS เอ่อ Red FAMAS กระบอกนี้นะครับ นะครับก็ลองคอมเมนต์กันได้นะเกิดใครทันนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับเออเราจะเล่นเป็นเจ้า FAMAS Platinum สอง ไอ ดี Gen นะครับกระสุนสามสิบห้านัด สนุกแน่นอนนะครับเกรียนแน่นอนแล้วก็สนุกแน่นอนนะครับนะครับเราอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้า FAMAS สอง ไอ ดี Gen Platinum นะครับเอ่อกระบอกนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับว่าเจ้า FAMAS กระบอกนี้นะครับจะโหดขนาดไหนนะครับ บอกเลยว่าต้องใส่สุดแล้วแหละนะครับทุกคน คือเรื่องเกียร์นี้บอกเลยว่าเป็นโนหนึ่งได้เลยนะครับเรื่องเกียร์นะ เดี๋ยวเราขอหาคิวสักตัวหนึ่งก่อนได้ไหมนะครับขอประเดิมก่อนละกันนะครับแล้วคือผมเข้ามาเนี่ยนะครับเออ แต่ว่าจะไปที่หนึ่งกันหมดแล้วอะเฮ้ยมาถึงเก็บสามเลยละกันนะครับอ่ะ นี่เลยนะครับสามสิบห้านัดเล่นดีกว่า Gen หนึ่งแน่นอนนะครับ อ่าสวยนะครับขอปิงด้วยเล่นดีกว่า Gen หนึ่งแน่นอนนะครับเพราะ Gen หนึ่งเนี่ยแค่สามสิบนัดนะครับแต่เราเนี่ย เราสามสิบห้านัดนะครับเป็นแพลตินัมด้วย คือจะบอกว่าเราจะที่หนึ่งเนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากเลยครับเอาจริงๆนะคือถ้าเกิดเรามีแพลตินัมอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ โอเคนะครับมาแล้วอ่าตอนนี้มาหกหนึ่งแล้วนะครับเราต้อง รีบทำ รีบทำเวลาหน่อยละกันครับโห คือแรงมากทุกคน คือแรงมากครับ อุ้ยมีคนไล่ เอาเดทไล่คิวผมเหรอครับ ถ้าเกิดโดนหัวสองเม็ดนะครับถ้าเกิดโดนตัวใกล้ๆเดี๋ยวบอกเลยว่า สามสี่ เม็ดนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับบอกทุกคนบอกเลยว่าแรงมากนะครับเอ้า นี่ไง เอ้า สวยครับ มาแล้วเก็บสามเก็บสามไปเลยแล้วกันนะครับ เก็บสี่ครับ ลูกกระสุนสี่นัด เก็บสี่ นี่ทุกคนโดนหัวนะครับ ก็บอกเลยว่าง่ายมากนะครับ เจ้า FAMAS นี่นะครับ เพราะว่าแล้วก็เออบางคนนะครับ เขาจะห้ามเล่นนะครับ FAMAS เพราะว่ามันเกรียนเกินไปนะครับ ก็จะโนนะครับในการเล่นแต่ละห้องด้วยนะครับ แค่เจนหนึ่งก็ถือว่าเกรียนแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็น เออเป็นแพลตินัมนะครับ เป็นแพลตินัม ไม่ครับเอาระเบิดตัวเองอ่ะ เจนหนึ่งแพลตินัมเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าเกรียนเกรียนคูณสองนะครับ คือที่ผมชอบอะนะครับ คือลูกกระสุนน่ะ เอ่อ ยังไงอะ ลูกกระสุนมันมันลั่นเร็วนะครับ ที่ผมชอบคือมันลั่นเร็วนะ นี่ครับ ใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถเอาไปลองเล่นได้นะครับ เอาไปลองเล่นได้นะมือใหม่นะครับ เก็บสองนะครับ คือเก็บสามลูกกระสุนยังแทบจะไม่ลดเลยทุกคน เอาลั่นรัวเร็วไปไหมอะ ลั่นเร็วเกินไปไหม เดี๋ยวเราขอพาขึ้นที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เราจะตายไม่เกินเจ็ดตัวนะครับ จะทำได้หรือเปล่านะครับ อุ้ยน่าเจอนะ ได้หนึ่งคิวนะครับ อุ้ย เจอเจ้าเอ่อมอสอุ้ยที่หนึ่ง ที่หนึ่งมาไวมากนะครับทุกคน ที่หนึ่งไปไวมากครับ นี่เจอแอปเปิลไป โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น สวยครับ อ่าเรามาที่หนึ่งแล้วนะครับยี่สิบยี่สิบเอ็ดหกนะครับ เสียงในโปรหนึ่งหนึ่งคิวนะ โอ้นิดเดียว เกรียนไปไหม <laughs> นี่แหละครับสายเกรียนนะครับ บอกเลยว่าเล่นทีมนะ ถ้าเกิดเล่นทีมนะครับ จะเกรียนยิ่งกว่านี้อีกนะครับ ถ้าเกิดได้เล่นทีมนะ เก็บสอง เหลือเจ็ดนัดนะครับ ถ้าเจ็ดนัดแล้วแล้วเร็วๆก็น่าจะได้คิวนะอุ้ยโอ้โห โดนเดทครับ เราตายเอาแปดแล้วนะทุกคน อุ้ยเราเรามาที่หนึ่งแล้วนะ อุ้ยแคลเดสยิงผมเนี่ย สวยครับอุ้ยชุบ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 หนึ่งก่อนนะครับอ่ะเรานำมาเยอะแล้วทุกคนยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าเก้าถือโอเคนะ เล่นของเกมแบบนี้ถ้าเกิดไม่ได้ที่หนึ่งนี้บอกเลยว่า ต้องเลิกเล่นแล้วแหละทุกคน เก็บสองไปเลยครับ เก็บสาม โอเคตัวท้ายครับบอกเลยว่าเสร็จเราแน่นอน ระยะไกลๆก็ไม่วิ่ง ทำไมเขาแรงจังอ่ะ โอ้ย ปืนอะไรเนี่ยทุกคน สวยครับ นี่ไงล่ะนะครับเก็บสกอร์ไปนะครับสามสิบสิบนะครับกับเจ้า FAMAS Platinum สอง Gen นะครับบอกเลยว่าโกงมากถ้าใครมีนะครับบอกเลยว่าโกงมากเลยครับคือ gen นะครับมีแค่สามสิบนัดใช่ไหมแต่อันนี้เป็น gen สองนะครับแล้วก็เป็นแพลตินัมด้วยกระสุนเพิ่มอีกห้านัดนะครับเดินเล่นมันแน่นอนถ้าเกิดใครมีนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเล่นห้องที่มันไม่ no ด้วยนะครับบางห้อง no ก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับอาจจะโดนเตะออกหรือว่าอาจจะโดนด่าก็ได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะไปลุยปืนเกรียนเอ่อชิ้นไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับบ๊ายบาย